อรทัยออนนี่ ต่ายอรทัยสวยสร้างเรื่อง ถูกไอดอลเกาหลีแชะภาพที่สนามบิน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับต่ายอรทัย ลูกทุ่งสาวขวัญใจมหาชน ที่ได้มีผลงานเพลงฮิตติดหูมากมาย จนได้รับฉายาราชินีดอกหญ้าล่าสุดค่ะกลายเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อสาวต่ายปรากฏตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิ ในลุคเสื้อสีดำและกางเกงยีน เตรียมเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกา ท่ามกลางแฟนๆที่ไปรอส่งกันเนืองแน่น โมเมนต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันที เมื่อนักร้องหรือว่านักแสดงสาวชาวเกาหลี อย่างโบนา WJSN หรือว่าคิมจียอน สะดุดตาในความสวยจนต้องแชะภาพมาโพสต์ลงในทวิตเตอร์หรือ X ของตนเอง พร้อมทั้งระบุข้อความเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า น่าจะเป็นนักแสดงไทย ยังไปไหนไม่ได้ เพราะ service แฟนคลับอยู่ ซึ่งงานนี้ก็ได้มีแฟนคลับชาวไทยนำข้อความดังกล่าวไปแชร์กันต่อรัวๆ พร้อมกับเปิดวาร์ปข้อมูลและผลงานเธอว่าเธอนั้นคือนักร้องลูกทุ่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ขณะที่สาวต่ายก็ได้ใช้บัญชี X เข้าไปตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวได้ว่า ฉันรักคุณ เป็นภาษาเกาหลี ขณะที่โบนาได้ตอบกลับว่า
Oh, you're so gorgeous.
โอ้ คุณหล่อมาก
นอกจากนี้นักร้องลูกทุ่งสาวก็ยังได้รีทวิตโพสต์นี้ พร้อมกับข้อความว่า ต้องขอบคุณแฟนคลับ คำซามิดา และข้อความเพิ่มเติมว่า ขอกิมจิได้บอ และต้องฝึกอันยองซะแล้ว